สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับเช้งนะคะ Ep สาม แล้ว พยายามจะให้มันต่อเนื่องไงไม่งั้นน่ะเดี๋ยวเราจะแบบเรื่องราวปะติดปะต่อมันไม่รู้เรื่องมันเว้นห่างไปเนอะไหม feel เหมือนแกดูซีรีส์แล้วมันขาดตอนไปนานแล้วแบบจำไม่ได้แล้วว่าอยากรู้อะไรต่อ <laughs> อยากเล่าอะไรต่อ ครั้งที่แล้วเนี่ยเช้งอะทดไว้ว่าจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าสรุปเนี่ยถาปัตย์มันงานหนักขนาดไหนหนักจริงหรอหนักยังไงก็อาจจะต้องขอทดไว้อีก อี พี นึง I am sorry <laughs> จะจี้หัวใจคืออยากจะเล่าให้มันเป็นลำดับให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆไงเล่าตามไทม์ไลน์เลยอะไรอย่างเงี้ยเริ่มจากอีเช้งเนี่ยเรียนถาปัตย์ได้ยังไงเข้าไปเจออะไรบ้างแล้วก็จะได้แบบเข้าใจได้ง่ายขึ้นว่าโอเคไองานหนักที่ว่านี่มันเป็นแบบนี้เลยแกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้คำตอบเรื่องงานหนักเนี่ยอาจจะเป็น อี พี ต่อไป อี พี สามประมาณนั้นอะ ไม่ไม่อันนี้ อี พี สามเอ๊ะอันนี้ อี พี เท่าไหร่อันนี้ อี พี สองสิเฮ้ยผิดตั้งแต่ต้นคลิปเลยอันนี้ อี พี สองทุกคน I am sorry again เพราะว่าโลกมากเลยเพิ่งกลับมาจากข้างนอกเนี่ยเพิ่งจะได้หยุดหายใจ เอาไงดีเราตอบคำถามก่อนแล้วกันจดคำถามมาเป็นปึกเลยครั้งที่แล้วที่ฉันบอกว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมอะไรพิมพ์มาใช่ไหมก็มีคนมาพิมพ์เต็มเลยขอบคุณมากนะคะที่แบบเออสนใจหรือว่าชอบแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะดีใจมากเลยไม่คิดว่าคนจะติดตามเพราะว่าคิดว่าช่องเนี้ยมันเป็นช่องเล่าเรื่องแล้วก็เล่าประสบการณ์ที่มันค่อนข้างจะวิชาการนะคิดว่าทุกคนจะเบื่อกันซะอีก <laughs> เช้งเลือกมาแต่คำถามที่ค่อนข้างจะเกี่ยวกับถาปัตย์หรือว่าเนื้อเรื่องที่เราจะคุยกันนะทุกคนถ้าคำถามที่มันเป็นคำถามประเด็นอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เอามานะไม่งั้นมันจะยาวมากๆโอเค มาคำถามข้อแรกพี่หาตัวเองยังไงคะว่าอยากเรียนคณะสถาปัตย์หรือมีคำแนะนำให้หาตัวเองก่อนตัดสินใจเลือกคณะยังไง อืมคำตอบข้อนี้เดี๋ยวเราเอามาเล่าเป็นเรื่องนี้เลยละกันขอทดไว้ก่อนนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังถ้าวาดรูปเก่งมีความสามารถในด้านนี้จะง่ายขึ้นหรือยากขึ้นงานเยอะมากกว่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิมจะโทรมไหมอ่าถ้าวาดรูปเก่งถ้ามีความสามารถด้านนี้สิ่งที่มันจะช่วยเลยก็คือแกจะเรียนรู้มันได้เร็วเว้ยเวลาอาจารย์สอนหรือว่าเวลาอาจารย์อธิบายอะไรอ่ะแกจะเรียนรู้เข้าใจมันได้เร็วและแกจะทำมันได้เร็วไงถ้าเกิด skill แกมีอ่ะแกก็จะวิ่งได้เร็วนึกภาพนักกีฬาที่มันเก่งอ่ะพอโค้ชแบบว่าโค้ชนิดนึงอ่ะมันก็เก่งมันก็ชำนาญขึ้นเรื่อยๆนึกออกปะมันก็คือเรียนรู้เร็วทำงานเร็วขึ้นแต่ปริมาณงานแม่งเยอะเหมือนเดิมไง อืมคือ ถ้าถามว่ามันเร็วขึ้นได้บ้างไหมก็อาจจะเร็วขึ้นนะสมมุติว่าโมเดลชิ้นนี้ปกติทุกคนใช้เวลาทำสักห้าชั่วโมงสมมุติสมมุติแต่ถ้าเกิดแกเก่งชำนาญคล่องมากกับการใช้เครื่องมือโอ้โหทำได้รวดเร็วแกอาจจะเร็วกว่าคนอื่นเขาสักชั่วโมงนึงอาจจะแบบสี่ชั่วโมงเสร็จแล้วแกก็เหลือชั่วโมงนึงไปพักผ่อนอะไรเงี้ยเสร็จงานได้เร็วขึ้นแหละแต่ว่าความเหนื่อยอะความหนักอะก็น่าจะไม่ค่อยผ่อนเท่าไหร่เพราะว่าปริมาณงานมันเยอะเหมือนเดิมไอ้เรื่องเหนื่อยอะน่าจะหนีไม่พ้นแต่ในเรื่องมีเวลาเหลือแกทำเสร็จเร็วแกทำได้ดีเร็วได้ดีเร็วในที่นี้หมายถึงแบบเร็วและดีด้วยอ่ะอันนี้แกก็อาจจะมีเวลาเหลือได้นอนเยอะกว่าคนอื่นนิดนึงส่วนโซมไหมก็ ถ้าแกมีเวลาได้นอนเยอะแกก็จะโทรมน้อยหน่อย <laughs> ประมาณนั้นแหละ ถ้าเรียนสถาปัตย์มันต้องประดิษฐ์ของด้วยหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันละเอียดเพิ่มเติมอีกรอบ แต่ถ้าให้ตอบแบบคร่าวๆก็คือ ใช่ต้องทำโมเดลขึ้นมาด้วย เหมือนสมมติว่าแกออกแบบสมมติออกแบบอะไรเดียวออกแบบมือถืออีกแล้วกูยกตัวอย่างมือถืออีกแล้ว สมมติว่าออกแบบมือถืออ่ะแกก็ต้องทำโมเดลของมือถือนี้ขึ้นมา มันจะเป็นลักษณะ mock up อ่ะแกไม่ต้องไปต่อแผงวงจรจริงๆ เพราะว่าฮัลโหลแกเป็นคณะ design แกเป็นคณะออกแบบ แกไม่ได้คณะต่อวงจรเนาะ มีวิชาหนึ่งเป็นวิชาเฟอร์นิเจอร์อ่ะ อันนั้นเราก็ทำเฟอร์นิเจอร์ขึ้นมาจริงๆทำเก้าอี้ขึ้นมาจริงๆก็ไปใส่ไม้ทำเก้าอี้กันจริงๆ pin up คืออะไร แล้วการสอบของเด็กถาปัตย์ยากไหม เอา pin up ก่อน จริงๆ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านภาษามนุษย์โลกที่ทุกคนจะเข้าใจการ pin up ก็คือการ present งาน เวลาอาจารย์บอกว่าอาทิตย์หน้า pin up นะ ก็คืออาทิตย์หน้า present งานนะ แต่ทำไมถาปัตย์ถึงใช้คำว่า pin up ใช่ปะก็เมื่อก่อน ไม่ต้องเมื่อก่อนจนถึงทุกวันนี้บางทีเวลาทำงานอ่ะมันจะทำในรูปแบบกระดาษ sketch sketch อะไรก่อน หรือต่อให้ทำในคอมก็ต้องปริ้นออกมาเป็นกระดาษเพื่อให้อาจารย์ดูแบบ แปลว่างานแกจะเป็นกระดาษแผ่นใหญ่ๆ แล้วเวลา present งานอ่ะแกไม่สามารถให้ทุกคนมาไทยมุงล้อมโต๊ะก็ได้นึกออกปะเพราะมันจะดูภาพไม่รู้เรื่องไอ้คนที่ยืนฝั่งนี้ก็ต้องดูแบบที่ตีลังกา เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดที่ทำให้ดูรู้เรื่องก็คือการเอาไอ้กระดาษเนี่ยไป pin ที่บอร์ด เอากระดาษไปปักหมุดที่บอร์ด มันก็เลยเป็น pin up ไง get ปะเวลา pin up ก็คือเอางานขึ้นไปแปะกระดาษ pin up แล้วก็ present ไปอ่าโมเดล <laughs> เฮ้ยวันนี้หนูทำตึกปุ้งค่ะทำตึกรูปร่างเป็น lobster ทีเนี้ยเข้าใจแล้วใช่ไหม pin up คืออะไร pin up ก็คือ presentation แต่ว่าถาปัตย์เนี่ยมันมักจะแบบเอากระดาษขึ้นเขาก็เลยเรียกกันว่า pin up แค่นั้นแหละ ส่วนการสอบถาปัตย์ยากไหม จริงๆ ถ้าให้มองแบบมองกันจริงๆอ่ะถือว่าเบากว่าคณะอื่นอ่ามันจะมีพวกวิชาที่มันเป็น theory ต่างๆ ทฤษฎีอ่ะเอออีวิชาที่มันเป็นตระกูล lecture ทั้งหลายเนี่ยสอบ เช่นแบบ history of art history of architect อะไรว่าเออมีอังกฤษด้วยมีอังกฤษเพราะว่าคณะที่ฉันเรียนอะถาปัตย์อะมันเป็นอินเตอร์มันก็เลยต้องสอบภาษาอังกฤษมีอะไรอีกอะอ้าวฟิสิกส์มันมีวิทยาศาสตร์อ่ามีวิชาวิทยาศาสตร์ตอนปีหนึ่งซึ่งก็งงมากว่าเรียนทำไม คือมันแบบมันไม่ใช่วิทย์ที่เกี่ยวกับสถาปัตย์ด้วย แล้วเรียนทุกภาคด้วยนะไอคอมดงคอมเดสไอไอดงไอดีที่ไม่ต้องใช้ฟิสิกส์อะก็ต้องมานั่งเรียนด้วย ทุกคนก็มานั่งงง กูเรียนทำไม มันอยู่ในหลักสูตรไงก็เลยต้องเรียน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเปรียบเทียบคณะอื่นความสำคัญของการสอบมันคือเยอะมากๆ แต่ของคณะสถาปัตย์เนี่ยมันแทบจะเรียกได้ว่าสอบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์โปรเจกต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์พูดหน่วยกิตให้ฟังดีกว่า หน่วยกิตเนี่ยคือจะอธิบายให้เด็กมัธยมเข้าใจคำว่าหน่วยกิตยังไงดีวะอืมสมัยมัธยมอะวิชาทุกวิชามีค่าเท่ากัน ภาษาไทยเกรดสี่คณิตเกรดสี่อ่าคอมพิวเตอร์เกรดสี่ศิลปะเกรดสี่มันก็คือเอามาเฉลี่ยกันใช่ปะแต่มัธยมอะ มันไม่ได้เฉลี่ยกันแบบนั้น มันอยู่ที่หน่วยกิต สมมติว่าวิชาที่หน่วยกิตประมาณสักสี่หน่วยกิตแกได้ A เลย กับวิชาที่แปดหน่วยกิตและแกได้ C อ่ะ เกรดแกก็จะห่วย เพราะว่าไอ้แปดหน่วยกิตเนี่ยมันหนักกว่า C ในวิชาแปดหน่วยกิตมันถ่วง A ในวิชาสี่หน่วยกิตลงมา get ปะและสิ่งที่เกิดขึ้นกับถาปัตย์คืออีวิชาตระกูลสอบสอบทั้งหมดอ่ะมันสี่หน่วยกิต แต่ว่าวิชา design สตูมันแปดหน่วยกิต เข้าใจยัง ถ้าตั้งใจเรียน ถ้าเข้าใจจริงๆ ไม่ยาก เพราะข้อสอบสถาปัตย์มันคือส่วนใหญ่มันจะเป็นการวัดความเข้าใจ มีท่องจำไหมมี พวกจำผลงานอะว่าอีผลงานนี้มันยุคอะไร ใครทำ เขาต้องการจะสื่ออะไร อะไรต่อ อยากเรียนถาปัตย์แต่โง่คณิตกับวิทย์โดยเฉพาะฟิสิกส์ ถ้าเข้าจะตายก่อนไหมเอ่อเช้งจบฟิสิกส์มาด้วยเกรด สองจุดห้า ค่ะทุกคน ฉันก็ไม่เก่งฟิสิกส์ ฉันก็คำนวณไม่เก่ง เช้งเป็นมนุษย์ที่ทดเลขในหัวไม่ได้ทุกคน คือทดได้แต่แค่อะไรง่ายๆ พอเริ่ม complicate เช้งทดไม่ได้เว้ย เช้งจะลืมว่าก่อนอันเนี้ยกูคูณอะไรไป ลืมแล้วว่าเมื่อกี้เลขอะไรอยู่ในหัว ต้องเขียนเท่านั้นถึงจะรอด ทำให้เช้งคิดเลขเร็วไม่ได้ และขนาดบางทีเขียนก็ตกหล่น ทุกคนก็รู้ว่าการคำนวณเนี่ยถ้าผิดแม้แต่จุดเดียวอ่ะมันก็คือพากันเละทั้งพวงเลยใช่ไหมนั่นเป็นสาเหตุที่แบบเช้งไม่เก่งฟิสิกส์กับไม่เก่งเลขเอาเสียเลยเหมือนกัน แต่ฉันก็สามารถเรียนถาปัตย์ได้ เพราะอะไรเราไม่ได้เรียนแบบวิศวะทุกคนเราไม่ได้เรียนลึกขนาดนั้นถาปัตย์เนี่ยเน้นออกแบบแต่ก็ต้องคำนวณได้ มันจะเหมือนเราเรียนเลขหลักอ่ะไม่ได้เรียนเลขเสริมอ่ะ get ไหมเลขเสริมมันจะยากกว่าเลขหลักไอ้ฟิสิกส์ที่เราเรียนก็เป็นฟิสิกส์หลัก คือมันไม่ได้ลึกส่วนใหญ่ที่เรียนนะถ้าจำไม่ผิดเลยคือมันเป็นเรื่อง load เรื่องแรง เรื่องแบบ load แรงแรงเฉือนแรง shear force จุดหมุนโมเมนต์แบบบางทีเรามีแบบเรามีเสาแล้วเรามีคานใช่ไหมคะก็จะเกิดโมเมนต์เกิดจุดหมุนอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ต้องคำนวณให้รู้ว่าเสาคานยาวเท่านี้มันจะพังไหมครับจอร์จก็ถ้าพยายามหน่อยได้แน่นอนฉันจบฟิสิกส์ม.ปลาย สองจุดห้า แต่ฉันได้ฟิสิกส์เกรด A ในสถาปัตย์โอเคไหม Media Art คล้ายสถาปัตย์ไหมกับคอมพิวเตอร์กราฟิกต่างกับสถาปัตย์ยังไง เอาทีเดียวสองข้อเลยเพราะคำถามมันคล้ายๆกันคอมพิวเตอร์กราฟิกกับ Media Art เนี่ยมันจะคล้ายถาปัตย์สาขา Com Des หรือ Communication Design ทุกคนก็คือออกแบบพวกกราฟิกอะไรพวกนี้แหละมันคล้ายกันต่างกันที่กระบวนการคิดวิธีคิดนิดหนึ่งถ้าแกเรียนพวก Media Art หรือว่าพวกคอมพิวเตอร์กราฟิกเนี่ย skill จะเก่งนะคือมันจะได้ skill มือ skill การทำที่เยอะกว่าแต่ถ้าเรียน Communication หรือ Com Des เนี่ยจะเน้นวิธีคิดมันจะต้องมีเหตุผลในทุกๆลายทุกๆเส้นทุกๆน้ำหนักอาจจะไม่ได้ทำได้ทุกอย่างเหมือนกับคณะ Media Art หรือว่าคณะพวกแบบคอมกราฟิกอะไรต่างๆแต่ในเรื่องกระบวนการคิดเราจะเน้นหนักมากจะเป็นงานที่มีเหตุและผลถ้าใครอยากได้ skill มือเก่งๆทำได้เจ๋งๆแบบ ซี จง ซี จี หรือว่าแบบ motion graphic หรืออะไรต่างๆแนะนำว่าให้ไปไป Media Art มันจะถูกทางมากกว่าถาปัตย์อินเตอร์จะง่ายกว่าไหม ไม่ง่ายกว่าหรอกเพราะว่าที่ฉันเรียนกับถาปัตย์อินเตอร์ เอาอย่างนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าถาปัตย์อินเตอร์คืออะไรถาปัตย์อินเตอร์ก็คือการเรียนสถาปัตย์เหมือนปกติเลยแต่ everything เป็นภาษาอังกฤษคิดว่ามันจะยากขึ้นหรือง่ายลงหลักสูตรการสอนทุกๆตัวหนังสือบนกระดาน PowerPoint Lecture ของอาจารย์เป็นภาษาอังกฤษทุกๆตัวหนังสือในข้อสอบเป็นภาษาอังกฤษทุกๆคำตอบที่แกจะต้องตอบไม่ว่าจะเขียนหรือพูดแม่งคือภาษาอังกฤษ Presentation ก็ต้องภาษาอังกฤษถ้าตามความรู้สึกเช้งหลายๆครั้งนะที่เช้งเรียนคณะเนี้ยเช้งรู้สึกว่ามันยากขึ้นมากเพราะบางทีอะเราอยากจะอธิบายแต่ว่าการจะแปลเป็นภาษาอังกฤษและอธิบายให้มันถูกตามที่ใจเราคิดอะไม่ยากมากเลยเขาถามสดมาเราก็ต้องอธิบายสดไปแล้วเราก็ต้องแปลงคำพูดเหล่านั้นเป็นภาษาอังกฤษด้วยคร่าวๆก็ประมาณนี้มั้งตอบคำถามเอาจริงๆแค่ตอบคำถามก็ปาเข้าไปแบบกี่นาทีแล้วก็ไม่รู้ ถ้าอย่างนั้นอย่างน้อยวันนี้เชงเล่าให้ฟังก่อนว่าทำอีท่าไหนถึงไปเลือกเรียนคณะสถาปัตย์และทำไม interior design <laughs> ทำไมสถาปัตยกรรมภายในอันนี้จะไม่ค่อยได้เป็นสาระแล้วนะสาระจบไปตั้งแต่เมื่อกี้ตรงนี้จะเป็นประสบการณ์และเล่าให้ฟังอ่ะก็อาจจะมีสาระปนอยู่บ้างแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นประสบการณ์เป็นเรื่องเล่าของเชงละกันเนาะ ต้องเล่าก่อนว่าม.ปลายเชงเลือกเรียนวิทย์คณิต Play safe หลายๆคนก็น่าจะเลือกเรียนวิทย์คณิตเพื่อ play safe เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะเรียนคณะไหนเราเรียนเอากว้างไว้ก่อนว่าแบบเออถ้าวิทย์คณิตมันก็จะได้มีตัวเลือกเลือกเยอะหน่อยเนาะพอมาถึงม หกเนี่ยมันก็ต้องเลือกคณะแล้วเลือกทางไปต่อใช่ไหมจริงๆอ่ะเชงอยากเรียนดนตรีเชงชอบร้องเพลงมากเชงเป็นมนุษย์ประเภทที่ประกวดร้องเพลงในโรงเรียนประจำอ่ะถ้ามีงานประกวดร้องเพลงหันไปจะเจออีนี่ตลอด กูอีกแล้ว <laughs> ฉันประกวดร้องเพลงบ่อยจนอาจารย์คือแบบอาจารย์หันมาแบบอีกแล้วเหรอจริงๆอยากไปเรียนดนตรีแต่พ่อไม่ให้ครับผม เหตุผลง่ายๆเลยคือพ่อไม่ให้ในเมื่อ first choice ของเรานั้นไปไม่ได้เราก็ต้องมาหา second choice ของเราว่านอกจากร้องเพลงแล้วมึงชอบอะไรวะนั่งคุยกับตัวเองนั่งทบทวนกับตัวเองอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะมันเป็นการเช็คตัวเองได้ดีมากๆเลยนะมันจะทำให้เราเข้าใจตัวเองตลอดเวลาตอนนั้นฉันก็เลยรู้สึกว่าโอเคฉันชอบวิทย์อะแล้วฉันก็ชอบศิลป์ด้วยใจหนึ่งก็อยากจะไปวิทย์ให้สุดๆสุดโต่งไปเลยก็คือแบบทำงานเบื้องหลังนาซาช่วยเหลืออะไรบางอย่างโลกใบนี้อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์อะไรบางอย่างแต่ก็พอมาดูสิ่งที่เรียนไปแล้วอะฟิสิกส์ก็ไม่เก่ง <laughs> เคมีก็ผ่านได้แบบไม่ได้ดีโดเดอะไรที่ชอบสุดคือชีวะเออชีวะนี่เรียนดีเกรดดีด้วยแต่จะเรียนวิทยาศาสตร์มันก็ต้องครบทุกอย่างจริงปะมันจะแค่ชีวะมันก็กระไรอยู่ก็เลยแบบอะไรต่อดีวะตอนแรกมีอีกอันนึงอยากเรียน food science ด้วยนะอืมเพราะฉันชอบทำอาหารมันเป็นวิทยาศาสตร์บวกกับอาหารก็แบบเฮ้ยน่าสนใจก็ทดไว้หนึ่งอันแล้วนะแต่จุดเปลี่ยนคือตอนนั้นมันมีเหมือนกับงานกิจกรรมวันแนะแนวอะแล้วก็โรงเรียนเขาก็เอาคณะต่างๆมาจัดบูธมอนู่นมอนี่มาจัดบูธคณะนี้ของคณะนั้นมีบูธถาปัตย์พอไปดูไปฟังแล้วรู้สึกแบบเฮ้ย เกิดความประทับใจแรกพบกับคณะสถาปัตย์ก็เริ่มหาหนังสือหนังสือ เริ่มแบบสนใจแล้วแล้วก็เลยตัดสินใจเลยว่าเฮ้ยเอาถาปัตย์เนี่ยแหละแล้วก็เริ่มหาข้อมูลและเรียนที่ไหนอะไรยังไงแล้วแบบอ่ามันมีภาคอะไรบ้างพูดตรงๆก็คือจิ้มเอาภาคที่คิดว่าชอบสุดเริ่มหาพี่ติวสมัยเนี้ยมันง่ายเว้ยมันมีพงมีเพจมี Facebook มีแบบ online learning มันสามารถซื้อคอร์สมาสมัครเรียนแล้วก็เรียนออนไลน์ได้ใช่ป่ะสมัยนี้มันสะดวกแต่สมัยฉันอะมันไม่มีมันต้องหาคนสอนต้องหาพี่ติวสอนแล้วฉันก็กระเสือกกระสนหาจนแบบโชคดีว่ามีรุ่นพี่คนนึงเขารู้จักเขาได้เรียนกับพี่ติวพี่ที่ถาปัตย์จุฬาคนเนี้ยอ่ะฉันก็เลยติวกับพี่เขาได้เรียนตาม step เลยลากเส้นภาพชงภาพฉาย perspective เหมือนที่ฉันคุยไปคลิปที่แล้วอ่ะจริงๆพี่เขาค่อนข้างจะเชียร์ให้เช้งไปจุฬาเพราะพี่เขาเรียนจุฬาไง <laughs> เขาก็เลยเชียร์จุฬา แต่ว่าฉันน่ะรู้สึกว่าฉันอยากเรียนใกล้ๆบ้านใกล้บ้านฉันก็มีมจธฉันเป็นเด็กฝั่งธนน่ะนะคะบวกกับสิ่งที่ทำให้เอาบางมดเลยคือบางมดมีการสอบตรง crush สอบตรงคือถ้าเกิดแกถ้าแกเข้าไปสอบแล้วผ่านก็คือแกติดเลยไม่ต้องไปรอ admission ใดๆไม่ต้องรอผลสอบ โอ เน็ต เอ เน็ต สมัยนั้นมันคือ โอ เน็ต เอ เน็ต อะแต่สมัยนี้เป็น แกด แพด แล้วถูกไหมเดี๋ยวมีเรื่องตอน โอ เน็ต เอ เน็ต จะเล่าให้ฟังด้วยคลิกมากแต่ว่าเอาไว้ อี พี อื่นละกันเพราะว่าแค่นี้ก็นานมากแล้ว ดี วี ดี คลิปนี้ชั่วโมงหนึ่งปะเนี่ย <laughs> ตอนตัดน่าจะเหนื่อยน่าดูเลยตอนนั้นอะฉันอยากเข้าสถาปัตย์ที่มจธเพราะว่ามันมีสอบตรงคิดว่าเฮ้ยถ้าฉันสอบตรงติดเนี่ยจบเลยนะจะได้ไม่ต้องมานั่งเครียดว่า admission จะได้ไหมหรือไม่ได้มันเหมือนเรามีที่เรียนแล้วอ่ะมันจะสบายใจก็เลยตัดสินใจสอบตรงที่บางมดเนี่ยแหละแต่ก่อนจะสอบตรงบางมดก็สอบความถนัดสถาปัตย์แล้วนะเขาจะเปิดสอบแล้วถ้าใครอยากเรียนสถาปัตย์ต้องรีบไปสอบถ้าแกพลาดแล้วก็คือแห้วเลยนะเรียนไม่ได้นะ crush มันไม่มีคะแนนวิชาสถาปัตย์เนี่ยยื่นไม่ได้อีกสิ่งหนึ่งที่ฉันไปสอบก่อนสอบตรงก็คือสอบ ไอ เอล สอบภาษาเพราะว่ามจธมันเป็นอินเตอร์ไงทุกคนพอมันเป็นอินเตอร์มันก็ต้องได้คะแนนภาษาที่ผ่านเกณฑ์ใช่ไหมจำไม่ได้ว่าเขาเอาเท่าไหร่ผ่านฉันก็ไปสอบโดยการแบบพยายามติวเพื่อให้ผ่านค่านั้นอะเพราะว่าการสอบ ไอ เอล มันแพงมากสอบทีคือแบบอ้าวค่าสอบแพงๆตอนนั้นคือฉันไปสอบโดยที่ฉันตั้งในหัวแค่ว่าทำยังไงก็ได้ขอให้ผ่านขอให้ผ่านขอให้ผ่านกูขี้เกียจมาสอบอีกรอบนึงกูเปลืองตังค์มากเลยขอให้ผ่านภายในครั้งเดียวขอให้ผ่านภายในครั้งเดียว แล้วก็ความพยายามเป็นผลค่ะผ่านภายในครั้งนั้นเลยได้คะแนนเกินเกณฑ์มาหน่อยนึงด้วยแล้วก็ไปยื่นไปสอบตรงปรากฏสอบตรงติดตั้งแต่รอบแรกเลย คือจริงๆอ่ะมจธเขามีสอบตรงหลายรอบแต่ว่ารอบหินหินมันจะเป็นช่วงรอบแรกๆรอบสามรอบสี่เนี่ยเขาจะเหมือนกับลดลงมาให้นิดนึงถ้าเกิดใคร skill ไม่ถึงเขาก็จะจับให้เรียน summer อย่างเช่นอย่างบางคนภาษาอังกฤษอาจจะ ไอ เอล อาจจะไม่ถึงเกณฑ์แต่เขาก็อนุโลมให้ผ่านโดยบอกให้มาเรียน Prep Eng อ่ะเรียน summer นั่นแหละเรียนปูพื้นฐานก่อนเรียนจริงอ่ะมันจะมีทั้ง Prep Eng แล้วก็ Prep Art บางคนก็โดนสองตัวอะไรเงี้ยของฉันเนี่ยกับเพื่อนฉันอีก สองสามคนที่มาจากวิเทศเหมือนกันอ่ะติดเลยตั้งแต่รอบแรกแล้วก็ไม่ต้องเรียน Prep อง Prep Eng อะไรแล้วก็จะแบบลอยตัวสบา ช่วงนั้นน่ะยังไม่จบม หก เลยด้วยแต่ติดแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือชิลจนเชอร์ประจำชั้นบางทีก็มาแซวแบบนี่รู้ว่าติดแล้วแต่ช่วยตั้งใจเรียนด้วยนั่นแหละก็คร่าวๆก็เป็นสาเหตุที่ทำไมฉันถึงเลือกเรียนถาปัตย์แล้วก็ทำอีท่าไหนทำยังไงบ้างเดี๋ยว อี พี ต่อๆไปจะมาเล่าว่าชีวิตวินาทีแรกในฐานะเด็กนักเรียนสถาปัตย์ในดงนากุ้ง <laughs> คณะฉันนั้นอยู่ใน in the middle of นากุ้งอะทุกคนมันเป็นยังไงเราจะเล่าให้ฟังด้วยว่าทุกอย่างที่เราคุ้นเคยทุกอย่างที่เราเคยชินของมัธยมอะมันแบบหน้ามือเป็นหลังมืออะเผื่อใครที่กำลังจะเรียนจบมัธยมมาต่อมหาลัยแกจะได้พอเห็นภาพว่าแกจะอนาคตจะเป็นยังไงนะคะคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนละกันนะไม่งั้นทุกคนจะยาวมากฉันขอตัดตรงนี้ก่อนส่วนเรื่องอื่นๆมีคนบอกว่าเล่าสมัยมัธยมหน่อยเล่าเรื่องมหาลัยจบก่อนแล้วค่อยเล่ามัธยมโอเคไหมแล้วก็ไอ้เรื่องงานหนักเนี่ยเดี๋ยวมา อี พี หน้าแน่นอนเพราะว่าจะเล่าให้ฟังและใครที่มีคำถามเพิ่มเติมไงก็พิมพ์มาได้เหมือนเดิมนะเดี๋ยวจะทยอยตอบคลิปนี้ก็ไปละค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย